ทำไมคนอื่นเขานั่งกันตรงนั้นทำไมเราไปอยู่ตรงนี้เลย
ตัวแม่
อ่าอ่า
นั่งไม่ได้
ตัวแม่เวอร์ยังไงคะคุณเบลล่าคุณไบรท์
อ่าอ่า เอาไปแล้วไปโปรเจกต์นี้ฮะ
เออ
ค่ะค่ะก็
เอาโปรเจกต์นี้โปรเจกต์นี้ยังไง
ก็เป็นโปรเจกต์ที่เราซุ่มกันมาเนาะเราถ่ายกันมาเออเกือบปีแล้วค่ะแล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้ทุกคนจะได้ดูแล้วค่ะเพราะว่าคือตอนที่เราถ่ายอ่ะมันสนุกมากๆเลยค่ะสนุกตั้งแต่บทสนุกตั้งแต่ไวฟ์การทำงานนักแสดงต่างๆเนาะค่ะแล้วก็มันเป็นความปั่นป่วนด้วยที่อยากแบบให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
เออ
ค่ะ
ครับผม
ไปละพี่ไบร์ทนะครับ พี่ไบร์ทล่ะเรื่องนี้เป็นยังไง
สนุกครับสนุกมากเลยครับจริงๆเป็นอีก เป็นเรื่องที่ผมได้ลองทำอะไรใหม่ๆหลายอย่างมากๆแต่ว่าเพราะในเรื่องมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีความสามารถเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆในการ ก็
เฮ้ยซีนหวานซีนหวานแล้ว
จูบฉันนะหวานเร็วหวาน
พ่อคะ
อะไรคะ
ขออีก
พ่อ
อะไรคะ
ทีนึง
คะ
ใหม่
มันอยู่นู้น
ใหม่ขอคนใหม่
ทำไมครับสองหนึ่ง
สอง มีน่ากลัว
เออ
เออ
แล้วเรื่องเรื่องนี้ยังไงเออ
จริงๆเขาเขาคู่กันสองคนนะ
เหรอ
นี่อันนี้อันนี้อันนี้อะไรนะ
หญิงไม่ใช่ชาย
เขาเรียกว่าอะไรนะที่เป็นซีรีส์วายอ่ะยูริ
ยูริ ยูริยู
ที่บูยูริผม
วายวายผสมผสานในเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวคุณไม่ดูค่ะ
อ่ะเล่าเล่าเรื่องราวนิดนึงว่าเป็นยังไง ใช่พี่เบล
ก็เออ เรารับบทเป็นลิสานะคะ ก็เป็นนักจัดงานแต่งงานค่ะ ที่บังเอิญจะต้องมาจัดงานแต่งงานให้กับแฟนเก่าค่ะโดยที่มันก็จะมีอุปสรรคอะไรหลาย ๆ อย่างในนั้นใช่ไหมคะรวมถึงแบบเออระหว่างที่ระหว่างที่จัดงานเนี่ยมันก็เกิดปัญหา เราก็เลยดึงแฟนเก่าอีกคนของเรา
มาร่วมงานเออ
มาช่วยงานของเรา ก็จะเป็นแบบการจัดงานแต่งงานแบบอินเดีย
อ่า
ซึ่งทางเราก็ไม่เคยจัดมาก่อนอะไรต่างๆ
เออ
ซึ่งงานอินเดียมันก็จะมีความยากมี detail มันก็เลยมีเหตุการณ์อะไรเยอะมากระหว่าง
เออ
รวมถึงเรายัง move on ไม่ได้เขายัง
อ่า
move on ไม่ได้
อ่า
ส่วนฉัน move on ได้ยัง
ยังไงล่ะ
move ไปกินอาหาร
ไม่เข้าฉากเลยเหรอไม่เข้าฉากเลยเหรอ
กับข้าวอร่อย โอ้ย
อร่อย
เข้าฉากเนี่ยคือว่า
เออ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือหาคอนเทนต์ใน
อ่า
ใน
กอง
กอง
อ่า
ไปก่อนครับไปก่อน
เราสองคน
เออเออ
อ่า
ได้ได้กับบทบทแฟนเก่าเป็นยังไงฮะเรื่อง
เออ
เรื่องบทบาท
ก็จริงๆเล่นเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นแฟนเก่าเขาแล้วก็จริงๆตอนที่ ดู spoil มานะว่าตอนที่เหมือน จบกันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เราก็จะมีความงอนๆมีความแบบอะไรเขาแต่เราก็
เออ
ก็ก็มาช่วยแหละอะไรเงี้ยแต่ที่
เออ
แต่ยังมี
เหลืออยากให้
แต่ว่าเราแต่ว่าเราก็ยังไม่
เยื่อใยยังมีเยื่อใย
move on เหมือนกันหรือเปล่า
ไม่ไปดู
อ่าเดี๋ยว spoil เนาะ
น่ารักนะคือนางอ่ะมีความแบบเล่น
เออ
comedy
นั่นแหละ
แต่ feel เราก็ดูแบบว่าเออมันก็ได้ comedy ของเขาแต่มันก็ยังมีความคิดอะไรความเท่หรืออะไรเหมือน
ความคิดกู
ในหัวของเขาเขาคิดอะไรแบบนี้
เออ
มันเป็นรสชาติที่มันน่าดูเลย
อ่า
ถูกแล้วเหรอ
เขาบอกสิ่งที่ง่ายที่สุดของไบร์ทคือการเต้นเต้น
บอลลีวูด
ใช่เหรอ เขาบอกเออ เมื่อกี้เขาเขาส่งคำถามมาว่า
ขั้นแรกอันนี้คือพูดถึงขั้นแรกอ่ะให้ใบเฟิร์นบอกให้ใบเฟิร์นการเต้นของเขา
ให้เฟิร์นอธิบายการเต้นของไบร์ทหน่อย
จริงๆอ่ะเราอ่ะเห็นกันมาตั้งแต่ซ้อมแล้ว เราอ่ะเป็นห่วงน้องในระดับหนึ่งในตอนซ้อมเราก็คอยมองมันตลอดว่าไบร์ทไหวไหมแต่ว่าบางทีก็พูดบ้างไม่พูดบ้าง
อ่า
นี่ก็ไหวไหมพวกไหวไหมไหวไหมวัยรุ่นแล้วก็ต้องช่วยน้องแต่พอเราได้ซ้อมเต้นกันไปแล้วปรากฏว่าผิดคาด
เป็นไงเต้นดีมาก
หนักกว่าที่คิดอีก หนักสุดๆก็คนละก็ซ้อมเต้นอ่ะเขานัดมาซ้อมเต้นตอนประมาณ
หนักสุด
สิบเอ็ดโมงเสร็จตอนประมาณคือเวลาจะบอกจะเป๊ะๆเลยว่า สิบเอ็ดโมงเสร็จประมาณสี่โมงเย็นตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเย็นสี่โมงเย็น
เออ
กินข้าวไว้กินพักพักกินข้าวเมื่อไหร่พี่
อยากพักตลอด
พักพักพักกินข้าวกี่โมงผมไปเข้าห้องน้ำได้ไหมเคยเห็นเด็กที่แบบอยากเรียนแบบไม่ชอบเรียนเลขไหม
อ่า
ก็จะหาเรื่องออกไปห้องน้ำไปเตล็ดเตะเตะไปเดินทัดแถของเขา
แต่ในกองเขาบอกว่าในกอง
ไปชาร์จแบต
แต่ว่าในกองในกองเขาบอกว่าเฟิร์นก็คือทำหน้าที่เป็นโค้ช
ชาร์จแบต
acting ให้กับทุกคนแล้วก็การเต้นด้วยเลย
เรียกได้ว่าเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ หนึ่งจุดหนึ่ง ดีกว่า ผู้ช่วยผู้กำกับ หนึ่งจุดหนึ่ง
อ่า
ก็คือแบบว่าสรรหาก็คือแบบว่าเอ้ยอันนี้ไม่ได้นะนี่น้อยอันนี้เบาไป
อ่า
ขอเล่นระดับ แปดจุดสอง คือต้องบอกด้วยว่าความความเข้มข้นหรือความชัดของการเล่นเนี่ย แปดจุดสอง นะพี่ไม่เอาพี่ไม่เอาเก้านะไบร์ทพี่เอาแค่ แปดจุดสอง น้องจะน้องจะค่อยๆเรียนรู้ใช่
ด้วยความเป็นรุ่นพี่แล้วเรื่องสุดท้ายเราจะอำลาวงการแล้วด้วย
ด้วยค่ะ
ใครพูดแบบนั้น มันเหมือนอยู่แล้ว
เพราะว่าตอนนี้เขาหันเหไปทางว่าอะไรที่เกี่ยวกับว่าเป็นโอ้ เป็นแบบ
เออขายของให้หน่อย
นั้นน่ะ
โอเคจ๋า
ยังไม่ไปจ้ะ
เบลล่าเบลล่าเบลล่า
โอเคจ๋าการร่วมงานกับของบริวูดเป็นไงบ้างกัน
ก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆมากเลยเนาะก็ดีค่ะเขา professional มากแล้วก็เหมือนโดยเฉพาะไอ้พวกฉากเต้นแล้วก็การ acting เนี่ยก็คือจะมีทีมบอลิวูดมากำกับให้พวกเราหมดเลยเพลงเพลิงอะไรต่างๆฉะนั้นก็คือมันได้กลิ่นอายความเป็นอินเดียแบบเต็มๆแน่ๆ
แล้วมาเฮียกับแอนนาเขาก็น่ารักด้วยคือตอนแรกเราก็เกรงๆว่าเราจะแบบเขาจะคุยกับเราไหมเขาจะรู้เขาไม่รู้จักเราเราเป็นใครอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไม่ค่อยกล้าเข้าไปเงี้ยแต่ปิงปองอ่ะจะเป็นคนเหมือนทูตสัมพันธวไมตรีจริงๆ
อ่าครับเนี่ย
ที่ทำให้แบบชาวชาวอินเดียกับเนี่ยชาวไทยอ่ะได้แบบเออทำงานด้วยกันใช่
เราทำหน้าที่ในกอง
พูดภาษาอังกฤษด้วย
นี่ภาษาอังกฤษสื่อสารกันเลย
ยกตัวอย่างได้ไหม
เอออาทิเช่นอาทิเช่น
Hi you hungry?
เออ
I have this so very sweet.
เออ
Yes คือเอาแฮมเบอร์เกอร์ไปจากนี้เลยให้เขาเลย
หวานสุดๆว้า ว
พูดไม่รู้เรื่อง แต่ว่าใจมันอยากจะพูดพูดไปก่อน
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่นิสัยแต่เป็นสันดานของเรามันโตในวงไพ่ท้ายซอย
เออ
คนนี้เขาก็จอยกันอยู่แล้วแต่เราอยากให้จอยกันมากขึ้นก็เลยดึงคนนั้นมา
วันนี้มา
แล้วก็
บับบับบับมาเออ
enjoy สนุกสนาน
อ่ะสุดท้ายพี่บายฝากนิดหนึ่งละกัน กับอันนี้เป็นงานเรื่องแรกของเราที่คู่เจอกันด้วย
โอเคครับ นะครับผม CongratsMyEx ครับลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่า ที่บอกว่าเราแสดงทุกคนตอนที่เราทำเราตั้งใจกันมากๆทีมงานทุกคนเบื้องหลังทุกคนเราตั้งใจมากๆที่สำคัญบทสนุกมากวายในกองดีมากผมเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องจะต้องสนุกไม่ใครที่พวกเรารู้สึกแน่นอนในฝากด้วยครับสิบหกพฤศจิกายนนี้ฝากเกียว
เย้ เก่งมาก
คนนี้โทษนะคะนะคะคนนี้เย่ค่ะแต่ตอนถามแล้วไม่ฟังคำตอบค่ะ
จนแสงแล้วหนึ่ง
หยุด
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ทำงานยิ้มมองก็ ไม่ไหวได้ และจังหวะนี้ภาพพิเศษนะคะ ก็คือทำงานนี้แบบว่าไบร์ทจะโชว์สเต็ปเต้น
ด้วย
ยังไง ยังไงล่ะ
อาซามาเอนะเกซา
เออ
อะไรเต้นอะไร
เออนั่นแหละ
เต้นอะไร
ไปดูเลยนะ
เออ
ในความวิดีโอ